สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเราก้าวทันโลกกับการรายงานสรุปผลการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกในรุ่น Moto ทู สนามที่ สิบสอง สนามมิซาโน อิตาลีนะครับ เป็นสนามสุดท้ายแล้วนะครับในทัวร์นาเมนต์ที่ยุโรปแห่งนี้นะครับสำหรับสนามที่มิซาโนนะฮะอิตาลีนะครับแห่งนี้นะครับก็เรามาเข้าสู่ grid start กันเลยนะครับในตำแหน่ง pole หัวแถวอันดับหนึ่งก็นะซิเลเตโนเวสตินะครับได้อันดับหนึ่งไปนะครับแล้วก็อันดับสองเปโดร อากอสตาอันดับสามมาเนลกอนซาเลสนะครับอันดับสี่อารอนคาเนสนะครับส่วนก้องสมเกียรติ จันทราของเรานะครับ qualify จัดอันดับในรอบคัดเลือกนี้นะครับเข้ามาอยู่ใน grid start อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ teammate อย่างไอโอคุระนะครับทีมเอเชียอีดิมิสึนะครับอยู่ใน grid start อันดับที่ สิบสาม นะครับขณะที่คนนี้เลยนะครับโทนี่อโบริโนนะครับที่จะต้องพูดถึงเพราะมีรุ้นนะชิงอันดับโลกคะแนนสะสมอยู่นะครับกับเปโดร อากอสตาเข้ามาใน grid start อันดับ เก้า นะครับสำหรับอัลโบริโนนะครับเอาละครับรถทุกคันนะครับประจำตำแหน่งยัง grid start นะครับสนามนี้แข่งกัน ยี่สิบสอง รอบสนามนะครับที่ความยาว สี่จุดสอง กิโลเมตรนะครับไฟแดงดับปล่อยตัวเข้าทางตรงที่หน้า stand คนดูนี่นะครับก็เข้าสู่โค้งแรกนะครับพับซ้ายแล้วก็พับขวาต่อเนื่องมาโค้งนี้แหละครับเป็นการช่วงชิงอันดับนะฮะโดยก้องสมเกียรติของเรานะครับอยู่กลางๆนี่แหละครับท่านผู้ชมแล้วก็เบียดตามมาด้วยไอโอคุระนะครับติดๆกันนี่แหละครับก็มีสกิดกันนิดนึงนะครับในโค้งนี้นะฮะแล้วก็ไอโอคุระนะครับก็ยกคันเร่งให้ก้องนะครับเข้าโค้งไปได้ก่อนแล้วครับจึงทำให้ไอโอคุระนะครับตกไปอยู่อันดับสิบสี่นะครับไปอยู่ในตำแหน่งที่เบียดแย่งชิงกับเจคดิกสันนะครับส่วนก้องของเรานะครับก็เบียดแทรกขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ขึ้นไปอันดับที่ สิบ แล้วนะครับส่วนผู้นำหัวแถวนะครับในรอบแรกนี้นะครับเปโดร อากอสตาพุ่งทะลุเร็วแรงจริงๆนะครับตามมาด้วยเวสติและก็คาเนสนะครับชิงผู้นำหัวแถวกันอยู่นะครับส่วนอาโบริโนอยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับเอาละครับผ่านไป หก รอบสนามนะครับไอโอคุระก็เริ่มขยับเกาะติดกล้องเข้ามากระชั้นเข้ามาแล้วครับแล้วก็ขึ้นมาอันดับที่ สิบเอ็ด จนได้นะครับสำหรับไอโอคุระก็ครึ่ง race นะของสนามนี้นะครับก้องก็แซงโจโรเบิร์ตขึ้นไปอยู่อันดับ เก้า นะครับส่วนไอโอคุระนะครับยังอยู่อันดับ สิบเอ็ด อยู่นะครับก้องฮะไล่จี้แซมโลหมายเลขที่ ยี่สิบสอง อยู่นะฮะตอนนี้ก็ ขยับเข้ามานะครับเพื่อที่จะไปอยู่อันดับหัวแถวนะครับสำหรับก้องสมเกียรติ จันทรา สนามนี้เหมือนก้องสมเกียรติ จันทราของเรานะครับกับไอโอกุระนะครับจะขับประคองกันอยู่นะครับรักษาอันดับของกันและกันไว้นะครับนะในขณะที่คนอื่นๆนะครับก็มีธงเหลืองล้มกันไปทีละคันสองคันแล้วครับ อ๋อและนี่แหละครับพูดไม่ทันขาดคำนะครับอารอนคาเนสนะครับหมายเลขที่สี่สิบนะครับที่อยู่อันดับสามนี่ก็ล้มไปแล้วนะครับโอ้โหล้มไปเฉยๆนะครับในโค้งสิบสี่ล้มพับไปเฉยๆนี่แหละครับนะก็ทำให้โลเปสนะครับขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งอันดับสามแล้วก็ก้องขยับขึ้นมาอันดับแปดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยไอโอกุระนะครับไอโอกุระก็แซงก้องสมเกียรติ จันทราของเราขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เริ่มขยับแซงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่อันดับเจ็ดส่วนก้องก็วิ่งตามเหลี่ยมไอโอกุระอยู่ไม่ห่างนะครับแล้วก็มีฟิลิสซาลาสนะครับขวางก้องอยู่แล้วก็จะพยายามนะฮะก้องพยายามที่จะแซงซาลาสขึ้นไปตามนะไอโอกุระแล้วก็แซงขึ้นไปจนได้นะครับในขณะที่นะยังเหลืออีกเก้ารอบสนามนี่เองนะครับคราวนี้ก้องสมเกียรติ จันทราของเราก็เริ่มเกาะติดไอโอกุระนะครับเกาะติดกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอยู่อันดับแปดนะครับ สนามนี้ก้องขับได้ smooth มากๆครับจังหวะการเสียบการแซงนี่ครับเรียกว่าแซงขาดเนียนกริบเลยนะครับสำหรับก้องของเรานะครับแล้วก็เริ่มเกาะติดไล่ตามไอโอกุระกระชั้นเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับในรอบนี้นะครับเฟอร์มินอาเดเกลก็หลุดไปอีกคันแล้วนะครับโอ้โหในโค้งนี้นะครับพับซ้ายต่อมาแซมโลซึ่งอยู่ข้างหน้าไอโอกุระก็ล้มไปอีกนะครับโอ้โหเรียกว่าล้มไปเฉยๆเลยครับเรียกว่ายางหน้าเริ่มหมดกันแล้วนะครับนะทำให้อันดับก็ขยับขึ้นมาอย่างไอโอกุระนะครับก็ขึ้นมาอันดับหก ก้องก็ขยับตามมาอันดับเจ็ดนะครับโอ้โหแม่สนามนี้นะฮะมีลุ้นนะฮะสำหรับนักแข่งของไทยเราแล้วก็ทีม Honda Asia อี เด มัตสึ นะครับและไอโอกุระก็แซงกอนซาเลสขึ้นมาอยู่อันดับห้านะครับขณะที่ยังเหลืออีกสามรอบสนามนะครับแล้วก้องล่ะก้องจะทำได้เหมือนไอโอกุระหรือไม่นะครับโอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับกับรอบที่เหลือนี่ครับก้องยังไล่บี้เกาะติดกระชั้นนะกอนซาเลสนะครับเข้ามาทุกขณะทุกขณะเรียกว่าเกาะไม่ปล่อยนะครับกัดไม่ปล่อยนะฮะสำหรับก้องสมเกียรติ จันทราเหลืออีกนะอีกสองรอบสนามนะครับซึ่งรอบเหลือน้อยแล้วครับก็รักษาอันดับแต่ละคันนี้เริ่มหลุดนะฮะกันไปแล้วครับแต่ก็ยังประคองรถกันได้อยู่นะครับ ในขณะที่ก้องสมเกียรติ จันทราของเรานะครับเรียกว่าไม่ผ่อนเลยนะครับความเร็วนี่ครับกำลังเข้ามือนะครับที่ยังเหลืออีกนะฮะรอบครึ่งเพื่อที่จะแซงชิงอันดับหกมาให้ได้จากกอนซาเลสนะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับก้องก็เสียบในโค้งขึ้นมาจนได้ในรอบสุดท้ายนี่เองแหละครับเนาะขยับขึ้นมาอันดับหกจนได้แล้วครับแล้วก็พยายามหนี กอนซาเลสนะในโค้งสี่นะโค้งห้าแล้วก็เข้าโค้งหกแล้วครับก้องเข้าสู่ทางตรงได้สำเร็จแล้วก็สปีดหนีกอนซาเลสจนได้นะครับโอ้โหเรียกว่าก้องพ้นนะ จากการจี้ติดของกอนซาเลสไปได้แล้วแล้วก็ฉีกห่างออกไปแล้วครับแล้วก็เข้าเส้นนะฮะชัยในอันดับหกจนได้นะครับสำหรับปิดท้ายฤดูกาลทัวร์ยุโรปที่สนามมิซาโนอิตาลีนะครับก็ก้องสนามนี้ก็ทำสำเร็จนะครับคว้ามาได้อีกสิบคะแนนนะครับจากการเข้าอันดับหกนะครับรวมคะแนนสะสมอันดับโลกของก้องสมเกียรติ จันทรานี่ก็ขึ้นมาอยู่อันดับแปดของโลกเลยทีเดียวนะครับส่วนแชมป์สนามนี้ก็ตกเป็นของเปโด อคอสตานะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะฮะซิเลติโนเวสซินะฮะแล้วก็อันดับสามโลเปสแล้วก็โทนี่อเบริโนส่วนไอโอกุระก็เข้ามาห่างๆอยู่ในอันดับห้านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วก็เราก็ขอสรุปนะเกมการแข่งขันสนามที่สิบสองที่อิตาลีนะฮะเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดส่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามนะรายงานความเคลื่อนไหวเกมการแข่งขันมาให้เร็วที่สุดและก็ต่อเนื่องนะครับกับภารกิจของผมนะถึงแม้จะยุ่งเหยิงเยอะมากจริงๆนะครับเอาละครับแล้วก็พบกันในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับที่อินเดียนะครับสนามที่สิบสามนะครับสนามนี้ลากันไปก่อนนะครับพบเจอกันสนามหน้าสวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ